แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
สวัสดีค่ะ ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
แย้ออกรู วันนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านห้วยซั่วกันนะคะ แล้วเราจะไปทำอะไรกันดีเอ่ยวันนี้
เราก็จะไปทำการร่อนทองที่บริเวณริมโขงกันนะคะ
เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ
ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
Let's go!
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกับดิฉันบิวอรวรรณทีแสงแดงอีกแล้วนะคะ ในรายการแย้ออกรูค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับตอนปราชญ์ร่อนทองนะคะ รายการดีๆ มีสาระสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงเครื่องประดับที่ผู้คนแต่ละชนชั้น นิยมสรรหามาครอบครอง ทองคำก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ ที่ผู้คนให้ความสนใจค่ะ นอกจากจะแสดงฐานะของบุคคลที่ครอบครองแล้ว ยังเพิ่มมูลค่าตามกาลเวลาอีกด้วยนะคะ แต่กว่าจะมาเป็นทองคำให้พวกเราได้เลือกซื้อหากันนั้น ต้องผ่านกระบวนการมากมายหลายขั้นตอน วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมมาพบกับวิธีการหาสินแร่จากริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้ค่ะ
แม่น้ำโขงได้รับการกล่าวขานว่าเป็นแม่น้ำทองคำ ตามลักษณะทางกายภาพของแม่น้ำที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และมีแร่ธาตุที่มีคุณค่ามากมาย โดยเฉพาะทองคำ อาชีพร่อนทองจึงมีอยู่ในหลายพื้นที่ ตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำ เชียงแสน เชียงของ บ่อแก้ว จนถึงหลวงพระบาง ซึ่งเป็นพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ทั้งของประเทศไทยและลาวค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้บิวก็กำลังอยู่กับบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับการร่อนทองหรือเล่นคำค่ะ ซึ่งก็คือคุณแม่ศรีประภาปรีชาค่ะ หรือคุณแม่พา คุณแม่คะ สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
คุณแม่คะ คุณแม่ประกอบอาชีพร่อนทองหรือเล่นคำเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วคะคุณแม่
นานได้ประมาณ20 ปีได้
20 ปีแล้ว แล้วชาวบ้านแถวละแวกเนี้ยค่ะ เขาประกอบอาชีพร่อนทองเยอะกันไหมคะ
เยอะอยู่คือกัน
เกือบทั้งบ้านเลยไหมคะ
จ้า
อ๋อ เขาประกอบเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักคะคุณแม่
อาชีพเสริม
อ๋อ
เสริมแล้วจากไร่จากนามาเขาก็มาเฮ็ดร่อนทองนี้
อ๋อ ถ้าคือว่าถ้าเสร็จงานไร่งานนาแล้วก็มาร่อนทองกันอ๋อค่ะ
จ้า
แล้วรายได้วันวันหนึ่งเนี่ยได้เยอะขนาดไหนคะ
คันเฉลี่ยแล้วก็ประมาณอาทิตย์ละ1,000 กว่าบาท
ประมาณอาทิตย์ละ1,000 กว่าบาท
จ้า
ขนาดเป็นอาชีพเสริมนะคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นวันนี้บิวขอไปร่อนทองกับคุณแม่ได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราไปร่อนทองกันเลยค่ะ
จ้า
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียว
คุณแม่พาบอกว่าอาชีพร่อนทอง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเล่นคำ เป็นอาชีพที่ผูกพันกับคนในท้องถิ่นมายาวนานกว่า100 ปีแล้ว ซึ่งชาวบ้านจะร่อนทองเป็นอาชีพเสริมในช่วงฤดูหนาวและฤดูร้อน ในเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม เพราะระดับน้ำในแม่น้ำโขงจะลดลงจนถึงระดับดินใต้น้ำ ชาวบ้านจะลงมาร่อนทองที่ปะปนอยู่กับทรายและก้อนกรวด โดยใช้ปรอทแยกทองออกจากทรายค่ะ คุณแม่พายังบอกอีกว่าปัจจุบันนี้มีคนประกอบอาชีพนี้น้อยลง เพราะว่าทองคำหาได้ยากขึ้น คนจึงนิยมไปประกอบอาชีพอื่นแทนค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณริมโขงที่เราจะล่อนทองกันแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะล่อนทองนั้น เดี๋ยวเรามาถามคุณแม่ก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ในการล่อนทองมีอะไรบ้างค่ะ คุณแม่คะ แล้วอุปกรณ์ในการล่อนทองเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างคะ
มีแวกมีโป๊ะข้าวมี คุเนาะ
อ๋อกระคุ
มีบาง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ คุณแม่
อันแวก
อันนี้เขาเรียกแว็กค่ะ คุณผู้ชมไว้ใช้สำหรับขุด
จ้ะ
แล้วก็
ไปคุดเฮ
กะลามะพร้าวค่ะ แล้วก็คุณแม่บอกว่ากระคุนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะคุณแม่
บาง
มีบางค่ะ
บางปันคำ
อันนี้คุณแม่บอกว่าอันนี้เรียกว่า บางปั้นคำค่ะ
ปั้นเอาเฮ็ดคำ
ตัวนี้จะเป็นประหลอดนะคะ ไว้ใช้สำหรับในการจับทองที่เราล่อนมาได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มในการล่อนทองเลยนะคะ คุณผู้ชมคะขั้นแรกในการล่อนทองนะคะ เราก็จะขุดเอาทรายบริเวณริมโขงนี่แหละค่ะ ใส่กระคุ เอาอย่างนี้เลยไหมคะ วันนี้เราจะเอาทองไปฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า คุณผู้ชมคะในแต่ละวันก็จะมีชาวบ้านนะคะ มาขุดเพื่อที่จะทำการล่อนทองอยู่บริเวณริมโขงนะคะ อย่างภาพที่เห็นนะคะ ก็จะมีชาวบ้านมาทำการล่อนทองค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราขุดทรายได้แล้วนะคะ เราก็จะนำทรายไปบริเวณ แม่น้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะทำยังไงกันค่ะ จะเห็นได้ว่าบริเวณริมโขงตอนนี้น้ำแห้งขอดจากบริเวณริมตลิ่งลงมาเยอะเลยค่ะ จนถึงน้ำปริ่มๆน้ำจะไม่มากนะคะในช่วงนี้ คุณผู้ชมคะคุณแม่ก็จะตักน้ำใส่กะละมังไว้กะละมังหนึ่งค่ะ แล้วก็จะทำการกรองนะคะ กรองโดยใช้ตะกร้าตาหากนะคะ เพื่อจะกรองเอาเศษหินแล้วก็เอาหญ้าออกค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้คุณแม่กำลังกรองเอาเศษหินเศษทรายออกจาก ดินทรายนะคะ แล้วก็ เอาใส่ในบากค่ะ แล้วคุณแม่จะทำการร่อน เดี๋ยวเราจะดูนะคะ แล้วดิวจะลองหัดทำดูค่ะ
โอ้ นี่ก็ได้
ต้องให้ทรายมันออกเหรอคะแม่
จ้าใส่ออก
แล้วทองมันหนักๆมันจะลงอยู่ข้างล่างเหรอคะ
จ้า ห้องนักลงไปอยู่ข้างล่างที่
อ๋อ
ก้นที่
มันจะเป็นเกล็ดเล็กๆเรามองเห็นไหมคะแม่
มองเห็น
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะเนี่ย ทั้งวันเลยเหรอคะ
คือ ทั้งวันแล้ว
อ๋อ
เอาคำฮอด4 โมง 5 โมงเรียงแล้วเขาค่อยได้เมื่อบ้าน
พอเราร่อนทรายออกแล้วนะคะคุณผู้ชม ข้างล่างมันจะเป็นทรายสีดำๆซึ่งชาวบ้านเขาจะเรียกว่าขี้ปึกค่ะ ทองมันจะอยู่ในขี้ปึกนี้ใช่ไหมคะแม่
จ้า ของอยู่ไหนที่ปึ๊กนี้ปะเนี่ย
อ๋อ
ที่ใส่ดำนี้
มันจะเป็นทรายสีดำๆค่ะ ทองอยู่ไหนเนี่ย คุณผู้ชมคะ
นี่คำเห็นบ่ มันคำบ่นะ
อ๋อ อันนี้นะคะเขาจะเรียกว่า
ที่ปึกกันเนี่ย
อันนี้เขาจะเรียกว่าขี้ปึกส่
เพียกุนมันเพียคำมา
วนตรงปลายๆเนี่ยนะคะ
จ้า
เขาจะเป็นทองเป็นคำเห็นไหมคะ เป็นสีทองทองค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ด้วยค่ะคำจะอยู่ทางนี้ค่ะ
นี่คำนั้นเป็นเม็ดคำแล้วนะ
อ๋อ
นะเขาเอิ้นเม็ดคำ
โอ้โห
แล้วมันก็ปนอยู่ในขี้ปึกดำๆหันมาเนี่ย
ทีนี้ก็เอาประหลอดจับออกใช่ไหมคะแม่อ๋อ
จ้า เพราะอย่างเมื่อแรงมาแล้วเขาก็เอาปลารอดมาจับออกจากอันขี้ปึกดำๆนี้
อันนี้คือได้ตรงนี้แล้วก็เอาใส่กระมังไว้ใช่ไหมคะ
ใช้กระมังไว้ จนกว่าอีอันโผล่มือบ้านแล้วเขาก็
อันนี้ก็จะเอาใส่กระมังไว้ค่ะคุณผู้ชม
รอด
เนี่ยค่ะ
นี่เม็ดคำ เม็ดคำก็เรื่องลงไป
อ๋อ
นี่มันบอกนะ นี่ไม่ได้น้อยนะนี่
เวลาเราเอาน้ำสาดลงนะคะคุณผู้ชม
จ้าเวลาเขาน้ำซาดลง
ขี้ปึกหรือว่าไอ้โคลนทรายสีดำมันก็จะไหลลงแล้วก็เราก็จะทำให้เห็น เม็ดทองอยู่ค่ะแต่ว่าเม็ดเล็กมาก
ก็เม็ดซับนี้แล้ว
ก็มีซับนี้แล้ว
เขาก็ห้าเอาไปเรื่อยๆซับนี้แหละ นี่
ต้องทำอยู่อย่างนี้ทั้งวันใช่ไหมคะ
จ้าเฮ็ดจังซี่ละทั้งวันเลย
ถ้าขนาดนี้มันได้เป็นเม็ดเล็กๆหรือยังคะ
โอ้ยแต่อีโบโฮ เม็ดเขาเปลี่ยนเขาดอกแบบนี้นะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้บิวกำลังจะหัดวิธีการร่อนทองค่ะเริ่มจากขุดทรายเลยนะคะตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้บิวกำลังขุดทรายค่ะเพื่อที่จะ เอาไปร่อนทองค่ะ เราจะรวยกันแล้ว แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆถ้าตกงานกันที่นี่เลยค่ะริมโขง
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพา
คุณผู้ชมคะตอนนี้บิวได้ทรายมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปร่อนทองกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ทรายมาแล้วนะคะเราก็จะเอา ใส่ในตะกร้าตาห่างนี่เลยค่ะ เพื่อที่จะกรอง เราทำยังไงนะ เห็นคุณไหม ทำอย่างนี้ แม่ทำยังไงคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมต้องเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญจริงๆถึงจะได้เม็ดทองขึ้นมาค่ะ ดิฉันว่าให้ดิฉันทำทั้งวันก็คงจะไม่ได้ สรุปดิฉันก็ร่อนไม่ได้ มันเหมือนจะง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่รู้เพราะว่าทำจริงๆมันไปไม่เป็นเลยค่ะ มันต้องรู้สึกว่าจะขยอกขยอกเพื่อเอาน้ำเข้าแล้วก็เอาทรายออกไปอะค่ะ
ขยอกขยอกไป
ทรายมันก็จะเบากว่าทองเม็ดคำอะค่ะที่ชาวบ้านเขาเรียกพอสายไปอย่างนี้ปุ๊บทรายก็จะออก ข้างล่างก็จะเหลือเฉพาะขี้ปึกค่ะ แล้วเม็ดทองก็จะปนอยู่ในขี้ปึกค่ะคุณผู้ชม เริ่มจะเห็นขี้ปึกแล้ว
ชีวิตบ้านนอกเขาเป็นที่ไหน
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะที่จะได้เป็นเม็ดทองคำออกมาเป็นก้อนๆต้องทำอยู่อย่างนี้ทั้งวัน
เออ เปิดมือเปิดเห็นคนแล้ว
เนี่ยเราต้องไปขุดทรายอีกแล้วดูสิ ไปขุดทรายอีกค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราร่อนทองกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็จะได้ขี้ปึกประมาณนี้แหละค่ะ หลังจากนั้นก็จะเทปลอดลงไปในเพื่อที่จะจับเศษทองเม็ดเล็ก ๆนะคะ เนี่ยค่ะ คุณแม่กำลังเทปลอดลงไปในขี้ปึกที่มีเศษทองอยู่ในนี้นะคะ กวนกวน
ก่อนให้บารถเขา จับค
กวนลงไปเพื่อให้ปลอดนะคะ
ำในนี้
จับก้อนคำหรือว่าเม็ดทองค่ะ ปลอดก็จะมีคุณสมบัติในการจับทองนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่า เขาจะไม่จับเม็ดทรายหรือว่าขี้ปึกค่ะ เขาจะแยกออก
ออกจากอัน ปลารถ
อ๋อโอ้ โอ้ เม็ดทองอยู่ในนั้นแล้วใช่ไหมคะ
จ้า มีทองอยู่ในนี้แล้ว
ตอนนี้เม็ดทองอยู่ในนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชม คุณแม่แยกออกแล้วค่ะ อ๋อ
ผมเปิดเลย
อ๋อ
เราต้องได้เอาไล่เฮือมันค่อยได้บ่าเขาคืน
จะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเราเอาปลอดเทลงไปนะคะ ที่มีขี้ปึกอยู่ปลอดจะจมอยู่ใต้บางค่ะ เพราะว่ามันจะหนักรวมทั้งทองด้วยนะคะ วิธีการต่อไปก็คือ รัดทองค่ะ ทองเราอยู่ในนี้แล้วค่ะ ลงไปแล้ว เราจะใช้ผ้าขาวบางกรองปลอดออกเพื่อที่จะเอาเม็ดทองค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะใช้เชือกรัดค่ะ เพื่อที่จะให้ปลอดออกเห็นไหมคะปลอดออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ในผ้านั้นก็คือทองคำค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ คือเม็ดทองที่เราได้ จะถามว่าทำไมมันถึงไม่เป็นสีทองคำก็คือว่าเราใช้ปลอดในการจับนะคะเราก็จะนำตัวนี้ไปขาย แล้วเขาก็จะไปผ่านกระบวนการอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้เป็นทองรูปพรรณออกมาค่ะ กว่าจะได้ทองนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ คุณผู้ชมต้องใช้ทั้งความขยันความอดทน แล้วก็ต้องชำนาญจริง ๆ ถึงจะได้ทอง ถ้าจะให้เราที่ไม่เคยเนี่ยมาทำปีหนึ่งก็คงจะยากค่ะ ที่จะได้ทองมาเม็ดหนึ่งค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับวิธีการล่อนทองหรือเล่นคำมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่คานะคะ ที่พาพวกเรามาล่อนทองแล้วก็ได้รับความรู้มากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการแย้ออกรูค่ะ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพบรรยากาศยามเย็นริมโขงสวยงามอย่างนี้นะคะ
สวยงามอย่างนี้นะคะ
พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ไปไรแง่ไปไรแง่แอะแอะไปไรแง่ไปไรแง่แอะ แอะมาไปไรแง่ละมาไปไรแง่ เห็นแง่บักโทนจะพ่นแต่มือนี้ต้องเสร็จแน่แน่แล้วได้ยินเสียงเหียนของอีแม่แล้วก็ส่วนสาวแหล่ไปไรแง่ แล้วมาไปไรแง่ ไปด้วยกันนะแหล่นะ ตาโตหูหยังคือไงแท่สาวแหล่สงสัยเอาไม่แง่พอไปทางถึงหัวงูดังแห่มันยกข้อแพ้แวมันยกข้อแพ้แว โอ้ไม่ต้องกลัวไม่มีพิษ หูนี่หูหยังคืออันแท้บ่มีไผมากลบ่สาวแหล่เอาเสียมเหียนมาเสาะเบิงขาแม่มันต้องเป็นหู้แย่มันต้องเป็นหู้แย่ มันรูแย่แน่ๆเลย ต้นจนมาเมื่อยแอแหล่